จะพาไปดูเรื่องราวของคุณหมอใจบุญกับนักมวยเก่าท่านหนึ่ง
ครับ
คือเรื่องนี้มันมีความเป็นมาเป็นไปอ่ะจากการที่นักมวยเก่าท่านนี้นะคะติดสุราแล้วก็ร่างกายเนี่ยไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่ที่บ้านเนี่ยก็พาไปหาคุณหมอเป็นประจำแล้วก็ยังไม่เลิกคุณหมอคนนี้นะคะชื่อว่านายแพทย์สนธยาวัฒนโกศลเป็นเจ้าของคลินิกค่ะก็เลยตัดสินใจเลยบอกว่ามาลองงัดข้อกับผมไหมถ้าคนไข้ชนะผมจะรักษาให้ฟรีตลอดชีวิตเลย
อืมๆ
แต่ถ้าคุณแพ้ผมเนี่ยญาติจะต้องมาเซ็นสัญญาว่าคุณเนี่ยจะเลิกเหล้าตลอดชีวิตพอบอกไปแบบนี้ค่ะคนไข้ก็อยากจะรักษาฟรี
อืม อา
ก็เลยมีการประลองงัดข้อกันเกิดขึ้นที่ผ่านมาประมาณ สิบเจ็ด ปีเนี่ยท้างัดข้อรวมแล้วกว่า เจ็ดร้อย คน
โอ้โฮ
แพ้ไป หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้คนไข้คนนี้คงต้องเลิกดื่มสุราไปแล้ว
ใช่ไหม? เออ ผมว่าเหมือนเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งด้วยนะ
อืม